สวัสดีครับผมในคลิปนี้เราก็มาอัพค่าพลังเกะกันอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในแพ็คของกุริบสามทหารเสือนะครับผมคลิปนี้ก็เป็น Rijkaard นะครับผม Rijkaard ร่างนี้นะครับผมจะเป็นบิวอัพนะครับผมไม่เหมือนร่างก่อนๆนะร่างก่อนๆเนี่ยจะเป็น อ่ามีอะไรบ้างนะของ Rijkaard ก็จะมีโอเชเตอร์มีแองเคิลแมนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเป็นบิวอัพนะครับผมก็ถ้าผู้ชมชอบสไตล์ไหนกันบ้างก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็แล้วแต่คนนี้นะครับผมข้อมูลเลยนะ จะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ น้ำหนัก แปดสิบ อายุ ยี่สิบหก ปี ถนัดเท้าขวา สองเท้าเนี่ย very high นะครับผมก็ในแพ็กสามทหารเสือเนี่ยเล่นได้ สอง เท้าทุกคนเลยนะครับผมก็ถือว่าเก่งเลยนะ ถ้าเล่นได้สองเท้าเนี่ยคือดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลเนาะจ่ายข้างไหนก็ได้นะครับผมและส่วนตำแหน่งที่ยืนได้นะครับผมจะมี ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็ ซี บี นะครับผมก็ถือว่ายืนได้ สามตำแหน่งเลยนะครับผมแต่ตำแหน่งที่แนะนำร่างนี้ก็ต้องเป็น ซี บี นะครับผมก็ยืนตามตำแหน่ง Build Up นะครับผมแต่ถ้าใครยืน ดี เอ็ม เอฟ ก็ยืนได้เช่นกันนะครับสำหรับกุลิบร่างนี้นะครับผม ก็ในส่วนของสกิลครับผมสกิลเนี่ยจะมีเคลียร์บอลท่ายากครับผมก็ตีลังกาเคลียร์เนาะมี Fighting Spirit ครับผมมีสกิลดักบอลสกัดบอลมี Long Shooting คือสามารถส่องไกลได้ครับผมแล้วก็ Man Marking คือประกบคู่แข่ง One Touch Pass นะครับผมเป็นการต่อบอล one two two การ Rising Shot เป็นยิงเหิน Wedge Pass นะครับผมเป็นโยนบอลสูงด้วยความแม่นยำนะครับผมแล้วก็สไลด์แล้วก็ blocker เป็นสกิลสุดท้ายนะครับผมก็นักเตะคนนี้ไม่มีสกิลพิเศษนะครับผม จะได้เหมือนกันเนาะน่าจะมีสกิลพิเศษทั้งสามตัวเลยนะครับผมสำหรับ อ่าสามทหารเสือนะครับผม ส่วนสกิลที่ควรเพิ่มเนี่ยผมจะขึ้นให้กลางจอนะครับว่าเราจะเพิ่มสกิลอะไรเข้าไปบ้างสำหรับ Rijkaard นะครับ มาดู boost ประจำตัวครับ boost ประจำตัวเนี่ยจะเป็นการ boost ของป้องกันนะครับผม Defending เลยนะครับผมก็จะมี Defending Awareness มี Tackling มี Speed แล้วก็มี Stamina นะครับผมก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับ booster เลยนะครับผมส่วนการอัพค่าพลังผมมีให้อยู่ สี่ แบบอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับผมเรามาดูแบบแรกกันครับผม แบบแรกเนี่ยจะเป็นค่าพลังอ่า Defending Awareness นะครับผมตันหนึ่งร้อยนะครับผมถ้าใครชอบค่าพลังตันหนึ่งร้อยการปรับนะครับผม เราจะนะครับผมลดในส่วนของรองเท้าให้เหลือหนึ่งครับ สปีดต้นเนี่ยเอาออกมาเลยนะครับ เราจะเพิ่มนะครับผมกระโดดเนี่ยให้เป็นเก้า ลงที่ Defending ครับผมให้เป็นสิบหกเลย ทีนี้นะครับผม boost อีกไม่ได้เนี่ยแนะนำให้เป็นของ shutdown ครับ shutdown ชืบค่าพลังก็ตันหนึ่งร้อยห้าเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้โค้ชช่วยนะครับผมก็มาดูค่าพลังข้างในกันค่าพลัง Defending เนี่ย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ เก้าแปด เก้าแปด นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับการขับค่าพลังสายนี้นะครับผม speed เนี่ยเป็น แปดสิบสาม ยิงแรง แปดสิบ จัมป์กับแข็งแกร่งผมให้เป็นสีฟ้า เก้าสิบ ครับผม stamina เนี่ยอาจจะไม่เยอะนะ stamina เป็น แปดสิบเจ็ด นะครับผมไม่เป็น เก้าสิบ นะครับผมแต่ถ้าใครชอบสายนี้นะครับผม Defending ตัน หนึ่งร้อย ก็สามารถเลือกเล่นสายนี้ได้นะครับผมโมงเนี่ยไม่เป็น เก้าสิบ นะเป็น แปดสิบหก นะครับผมสำหรับ สายนี้ส่วนโค้ชก็ไม่ได้บังคับครับ ก็ชอบโค้ชคนไหนก็เลือกคนนั้นเลยนะครับสำหรับสไตล์นี้ โอเคนะครับผม ต่อมาครับผมสายนี้ก็จะทำ heading นะครับผมเป็น เก้าสิบ ได้นะครับผมถ้าใครอยากให้กันลูกกาอากาศได้นะครับผมการปรับนะครับผมเราจะลด defending ให้เหลือ สิบ ครับ ทีนี้นะครับผมเราจะเพิ่มกระโดดให้เป็น สิบสอง เหลือ สิบสาม point ลงรองเท้า เจ็ด ครับ เหลือ สี่ point ลง speed ต้นครับผม ชืบ ค่าพลังจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ไส้ในนะครับผม ก็ค่าพลัง defending เนี่ยดูโอเคเลยนะครับ ก็ไม่ได้แย่มากนะครับผม เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสิบสี่ ครับผม แล้วก็ heading จะเป็น เก้าสิบ เลย จัมป์กับแข็งแกร่งเนี่ย เก้าสิบสาม ครับผม ส่วน speed นะครับผม ถ้าอยากให้คุ้มนะครับผมก็เพิ่ม speed ปลายนะครับผมสำหรับโค้ชนะครับผม อ่า ค่าพลังก็ตัน หนึ่งร้อยห้า ด้วยนะครับผม ถ้าใครเล่นโค้ชคนนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผม โค้ชคนไหนที่บวก speed ต้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้นักเตะ speed ปลายครับผมผู้ผิดนะ speed ปลาย เก้าสิบ นะครับผม อ่า เดี๋ยวถ้ามีโค้ชคนไหนที่ทำตัน หนึ่งร้อยห้า เนี่ย ผมจะ วงกลมให้แล้วกันนะครับผม ว่าคนไหนสามารถทำตัน หนึ่งร้อยห้า ได้นะครับผม อ่ะ มาดูก่อนนะครับผม เดี๋ยววงกลมนะครับ โอเคนะครับ ด้านบนครับ โอเคครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมโค้ชที่คุ้มสำหรับสายนี้คือ โค้ชที่บวก speed ปลายนะครับผมก็จะได้ เก้าสิบ เนาะต่อมานะครับผมการปรับแบบที่สามนะครับผม ก็คือสายที่เน้นการจ่ายบอลด้วยนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม low pass rotate pass นะครับผมการปรับนะครับผมเราจะ ลดในส่วนของกระโดดครับผมให้เหลือ เก้า ทีนี้นะครับผมเหลือ เก้า point ลงรองเท้าให้เป็น แปด ครับ ลงนะครับผม defending ให้เป็น สิบเอ็ด มันจะเหลือ สี่ point ลงการส่งบอลการจ่ายบอลครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเอาโค้ดออกก่อนนะ ค่าพลังยังตัน หนึ่งร้อยห้า นะครับผมโดยไม่ต้องใช้โค้ดนะครับผม ก็ไส้ในนะครับผมจะเป็น เก้าสิบเอ็ด นะ speed ปลายนะครับผมแล้วก็ค่าเกมรับก็ดูโอเคนะ สามห้า สามห้า <laughs> ผู้ผิดครับขออภัย เก้าสาม เก้าสาม เก้าห้า เก้าห้า ครับผมแล้วก็การจ่ายบอลครับผมเป็นสี เขียวนะครับผม แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบสอง นะครับผมสายนี้ถ้าใครอยากจะให้นักเตะจ่ายบอลดีๆนะครับผม ก็เลือกเล่นสายนี้ได้นะครับผมส่วนจัมป์แล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยเป็น เก้าสิบ หม่งก็เป็น แปดสิบหก นะครับผมความเร็วก็มี ส่วนยิงแรงเนี่ยยิงแรงเนี่ยอาจจะไม่ เก้าสิบ นะครับผมแต่ ความเร็วเนี่ยกับการจ่ายบอลเนี่ยถือว่ามีนะครับผมสำหรับสายนี้นะครับผม สายต่อมานะครับผมเป็นสายสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับผมเป็นสายที่ค่าพลังด้านนี้นะครับผมเป็นสี เขียวหมดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นสายสมดุลไหมสำหรับ นักเตะบิวอัพนะครับผมอ่ะเดี๋ยวการปรับนะครับผมการปรับเนี่ยเราจะลด defending ให้เหลือสิบครับ กระโดดเดียวเหลือเก้าเหมือนเดิมนะรองเท้าจะเหลือสามครับ ทีนี้ก็ผมสิบเอ็ด point เนี่ยเราจะลงที่อ่า speed ต้นครับให้เป็นสิบ มันไม่ลงตัวนะครับผมต้องลด pass นะครับผมให้เหลือสองเพิ่มนะครับผม speed ต้น สายนี้นะครับผมจะเป็นสายที่ สมดุลนะครับผมค่าความเร็ว speed ต้นเนี่ยจะเพิ่มมาเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ Kicking Power เนี่ยอาจจะน้อยอย่างนะแปดสิบสองนะครับผม แต่ balance ก็มีนะครับผมสามารถ control บอลได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ถ้าใส่ skill zone control เข้าไปนะครับผมก็ สามารถครองบอลได้ดีมากขึ้นนะครับผมเกมบุกเนี่ยอาจจะเติมขึ้นไปยิงได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงนะเกมบุกเป็นเจ็ดสิบสี่นะครับผมส่วนเกมรับก็ดูโอเค จ่ายบอลยังคง low pass เป็นแปดสิบนะครับผมจ่ายบอลเลียดนะครับผมจ่ายบอลภาคพื้นดินเนี่ยก็ถือว่า โอเคนะครับผมสำหรับสายนี้ส่วนโค้ชนะครับผม โค้ชเนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะสำหรับสายนี้นะครับผม อ่า ไม่ได้บังคับครับก็ชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นนะครับผมสำหรับโค้ชนะครับผม อ่ะก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกด ไลค์กดใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้ออกมา เรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะวันนี้ลงสองคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะถ้าหากอยากให้ทำเร็วๆเนี่ยก็ ฝากไลค์นะครับผมคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์นะครับผมเพื่อ กระตุ้นแรงใจให้ทำเรื่อยๆทำเร็วๆนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย